เชิญปิดทองฝังลูกนิมิตดอกไม้ธูปเทียนทองตามกำลังศรัทธาลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นปิ้งดิ้งดึงดึงดึงมาปิดทองฝังลูกนิมิตกันนะโยมลูกชิ้นปิ้งดึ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 งลูกนิมิตของเราก็เด้งดึงดึงนะจ๊ะ แน่พอให้โยมกราบเองก็กราบไม่ถูกเดี๋ยวเราให้จังหวะดีกว่ากราบ3เวอร์ชั่นอัญชลีอัญชลีนี่แปลว่าพนมมือวันทานี่ไหว้อภิวาทกราบ ต่อไปเป็นเวอร์ชั่นภาคใต้เราคนไทยอย่าทิ้งกันปัตตานียะลานาราธิวาส ตอนนี้มาถึงวัดไส้ทองต้องเวอร์ชั่นวัดไส้ทองแม่ชีนินทาเจ้าอาวาส ขอโทษหลวงพ่อ
ถามนิดนึงฮะถ้าเรามาแบบนี้ครับแล้วเรานั่งอย่างเงี้ยไม่ถนัดเนื่องจากกระดูกกระเดี่ยวเราอาจจะมีปัญหาเราทำยังไงครับ
ก็เปลี่ยนท่านั่งเป็นท่าตามสบายได้นั่งตามสุขภาพแล้วก็ไม่จำเป็นต้องพนมมืออย่างนี้ไปตลอดเคยมีโยมคนหนึ่งมาคุยกัน2 ชั่วโมงกลับไปบ้านยังอยู่ท่านี้อยู่เลยฮะ
วันนี้ดีใจมากนะครับเพราะว่าเป็นเกียรติกับเสือร้องไห้มากเราอยู่ที่วัด
วัดสร้อยทองนะครับเป็นพระอารามหลวงด้วย
พระอารามหลวงคืออะไรครับ
เจริญพร เราโตจากวัดราชนะราชก็ราษฎรด้วยผลการเรียนบาลีปริญญาธรรมการพัฒนาวัดก็เลยยกเป็นพระอารามหลวงเมื่อสัก10 กว่าปีที่แล้วฮะข้อเสียคือตลาดก็จะหายไปพอเป็นวัดราชนี่โอ้โหวัดสร้อยทองนี่ตลาดตั้งแต่ทางเข้าเลยนะพอเป็นวัดหลวงนี่เขาก็ไม่ให้มีก็ต้องมีระเบียบมีอะไรต่างๆมากขึ้น
ทานโทษผมต้องเรียกว่าหลวงพี่ถูกไหมครับ
เรียกหลวงพี่ดีกว่าเรียกหลวงพี่ฮะนี่เรียกหลวงพ่อแล้วนี่ก็เรียกหลวงปู่ ผมอยากจะถามโยมบ้างได้ไหมเนี่ยมีบทพูดไหม
คือปกตินะครับผมเป็นคนที่พูดน้อยอยู่แล้วแล้วพอมาเจอพระเจอเจ้านี่ครับยิ่งไม่ค่อยกล้าพูดเพราะว่ากลัวพูดผิดผิดถูกถูกแล้วก็ไม่กล้าเล่นมุกด้วย
กลัวนรกกินหัวเล่นจริงเวลาเล่นมุกกับพระมันไม่กินหัวนะมันกินไปทั้งตัวแล้วครับผม
ถ้าพูดถึงตรงนี้ใช่เลย
อันนี้มีบทพูดอะไรครับ
ไม่ใช่ว่าไม่กล้าคุยแต่กลัวคุยไม่ถูกไงพระเรียกตัวเองว่าอะไร
อาตมา
แต่โยมบางคนไม่เคยคุยกับพระไงทีนี้ศัพท์ลองทดสอบโยมบ้างว่า
จี้ถูกคนด้วยครับ
พระกินเรียกอะไร
ฉันครับ
พระป่วยเรียก
ลื่นล้มลื่นล้ม
อาพาธอาพาธเฉลยไปเลย
พลาดเลยพลาดเลยลื่นล้มไปเลยอ่ะ
พระตายเรียก
อาพาธนานๆครับอาพาธนานๆครับ
ป่วยนานไงก็เลยตายไง
ป่วยนานๆจน เรียกว่ามรณภาพมรณภาพภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร Death picture death picture อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้
เรียนด็อกเตอร์ที่ไหนคะเนี่ยอยากรู้
เอาไล่ใหม่ไล่ใหม่พระกินเรียก
ฉัน
ฉันครับ
พระป่วยเรียก
อาพาธ
อาพาธครับ
พระตายเรียก
มรณภาพครับ
ถ้าไม่อยากตายต้องมาบวชเป็นพระ
เอ้าทำไมครับ
เพราะพระไม่มีวันตาย
มีแต่
มรณภาพ
นั่นไงมังเนวดาย
อีกศัพท์หนึ่งเลยพระจำวัดหรือว่าพระนอนเรียกว่าอะไรนะ
เฉลยแล้วเมื่อกี้จำวัด
นั่นสิครับ
แถวกุฏิเขาเรียกเล่นพลาด
เป็นต้องรู้โดยเฉพาะคนหมอนี่ต้องรู้เลยเพราะมีอยู่ครั้งหนึ่งพระท่านอาพาธคือไม่สบายอาการคือนอนไม่หลับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไอติมยอมไอติม เดี๋ยวไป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 ใครรับผิดชอบไอติมร้านนี้ด้วยนะ ไม่รู้ใครเรียก
ทักกันเลยตอนนี้
แต่สับพวกนี้งงจริงๆนะต้องศึกษาซึ่งต้องบอกเลยว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากเพราะพวกเราสี่คนไกลวัดมากและเป็นตัวแทนของชาวพุทธหลายๆคนที่ไกลวัดนะวันนี้ได้กลับมาเจอหลวงพี่อีกครั้งพร้อมคำถามเพียบเลย
ที่มาหาท่านมหาสมปองเนี่ยเพราะว่าพวกเราติดตามท่านมานานคือดูคลิปท่านแล้วก็เหล่าพระอาจารย์ที่เป็นแบบลูกคู่เนี่ยชอบเล่นมุกกันวันนี้เราเตรียมมาเลย
โอ้คุณเตรียมเลยเหรอ
ถาด
เพื่อจะมา
ถวายอาหาร
โอ้ยรายการโยมนี่บางทีก็ท้าเนรเนี่ยต้องเตือนเลยนะดูหลังเที่ยงหลังเพลไม่ได้เลยแต่ละอย่างอูนี่เอ้ย เนื้อนั้นก๋วยเตี๋ยวนี้
การที่เรามาถวายอูนิอะไรเงี้ยทำได้ไหมฮะ
ทำได้เลยครับทำได้เลยครับควรทำเป็นอย่างยิ่งเลย
อย่าแสดงอาการ
อ๋อเราจะแสดงอาการอะไรที่ไม่ได้มากมายผมชอบนะพระเนรเราจะถูกปลูกฝังให้ไม่ยึดติดรสชาติตอนบวชใหม่ๆแบบว่าเอาอาหารเทลงในบาตรแล้วก็เทน้ำลงไปด้วยคนแล้วก็ฉันอูคำแรกตอนนั้นแหละ
เป็นไงครับ
อ้วกเลยครับผม แต่ก็ต้องพยายามทำเพราะว่าเราเป็นเณรนะตอนนั้นก็ค่อยๆฝึกไปพระเลือกไม่ได้หรอกฮะจริงๆโยมถวายอะไรยังไงเนี่ยก็ได้เลย
จะตอบถามเรื่องเกี่ยวกับการบิณฑบาตนะครับคือเราน่าจะเข้าใจแบบคนพุทธว่าพระต้องบิณฑบาตทุกเช้าตรงนี้เริ่มยังไงกี่โมงอะไรเงี้ยครับ
เจริญพรนะปกติก็อันดับแรกแต่สมัยพุทธกาลสมัยพุทธเจ้าเลยต้องมองเห็นลายมือก็อาจจะ 5:30 6 โมงเช้าอันนี้จะเน้นตอนเข้าพรรษาแต่จริงๆก็ต้องทุกวันนะก็คือให้มันสว่างก่อนอาตมาอยู่แถววัดสร้อยทองก็จะไม่อยากไปไกลเข้าซอยเขมาน้ำสมัยก่อนยี่ห้ออะไรไม่ได้โพลลิตรโอ้โหขวดใหญ่มากเจอ2 ขวดเต็มบาท2 ขวดเต็มบาท แทบไม่ต้องฉันอะไรเลยทีเดียวแล้วบางทีเราก็จะทับสายกันจริงๆนะบางทีมันก็จะมีเหมือนเป็นโซนอยู่อะไรเงี้ยแต่ไม่ได้จำกัดขนาดนั้น
ซึ่งจริงๆแล้วนี่คือสิ่งที่อยากรู้เหมือนกันว่าการบิณฑบาตแต่ละวัดน่าจะมีรูทมีเส้นทางที่ชัดเจนว่าผมว่าประมาณเดินประมาณนี้
เรื่องบิณฑบาตมีเรื่องเล่าเลย
จะใส่บาตรเนี่ยต้องใจเป็นบุญทั้งก่อนใส่ขณะใส่และหลังใส่ผัวเมียคู่หนึ่งทะเลาะกันงอนกันพระเดินผ่านมานิมนต์ก็น่ากลัวแล้วนิมนต์ครับหลวงพ่อเสียงไม่น่าเข้าไปนะพระก็ต้องเข้าไปอยู่แล้วเปิดบาตรสำรวมมากผัวไม่ใส่เมียไม่ใส่นิ่งทั้งคู่สักพักหนึ่งมีเสียงใส่บาตรสิแต่เขาใส่ก่อนสิใส่บาตรเขาใส่ข้าวก่อนเอ้าใส่กลับก่อนมันตายไม่ได้ไปเถียงมาขออภัยนะถึงขั้นกูมึงต่อหน้าพระมึงเรื่องมากขนาดนี้กูไม่ใส่ดีกว่าเว้ยมึงไม่ใส่คิดว่ากูจะใส่ว่าแล้วทั้งผัวทั้งเมียสามีภรรยาคือหาเดินเข้าบ้านพร้อมกันพระได้แต่เงิบเงิบเงิบ มองตามหลังอยากพูดแล้วเกินในใจมึงสองคนไม่ต้องใส่มึงวางไว้เดี๋ยวกูตักเอง ใส่บาตรแล้วไปทะเลาะกันทีหลังก็ไม่เป็นไรอันนี้ต่อหน้าพระนี่ละเอียดอ่อนนะเรื่องใส่บาตร
บินดะแปลว่าก้อนข้าวปาตะแปลว่าเที่ยวไปบิณฑบาตก็คือพระเที่ยวไปขอภิกษุเนี่ยแปลว่าผู้ขอเลยนะภิกขะธาตุในความขอลงรูปัจจัยส่วนที่สมาธิเข้าไปเรียกว่าภิกษุแปลว่าผู้ขอท่านพระเนี่ยยังไงก็ต้องขอสมัยพระพุทธเจ้านี่ขอได้เวลาไหนก็นั่งใต้ต้นไม้ฉันเวลานั้นเลยบางทีตอนเย็นด้วยซ้ำจนมีคนมาติว่าตอนเย็นบางทีเขาจะอาบน้ำอาบท่าทานข้าวกันในครอบครัวพระมาบิณฑบาตมันก็ดูไม่เหมาะเจ้าก็เลยให้บิณฑบาตเฉพาะตอนเช้าอะไรเงี้ยรบกวนโยมแค่ตอนนั้นอย่างนี้เป็นต้นนะ
แสดงว่าถ้าวันนี้เราถวายเพลไม่ทันก็ถวายเย็นได้
ก่อนจะตอบโยมเราต้องถามโยมก่อนพระฉันได้ไม่เกินกี่โมงตามความรู้ที่เรามี
เที่ยงใช่ไหมฮะ
แสดงว่าตอนนี้ไม่ต้องรีบแล้วพระฉันได้ตลอดเวลา
ทำไม
เพราะว่าโลกนี้ไม่เที่ยง ถึงเที่ยงก็ไม่เที่ยงแท้เยาเล่นเยาเล่นแต่จริงพระฉันเย็นได้ไหมฮะ
ก็ไม่เที่ยงแท้
ไม่ได้
พระฉันเย็นไม่ได้ต้องไปเวฟต้องไปเวฟ
จริงๆแล้วในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธนะครับวิธีการบิณฑบาตที่ถูกต้องเราควรจะบิณฑบาตยังไงเราควรจะใส่อะไรในบาตรบ้างอะไรแบบนี้ครับ
ก่อนจะตอบโยมต้องถามโยมคืนอีกแล้วเวลาใส่บาตรต้องถอดรองเท้าใส่บาตรไหม
ถอดครับ
ถอดครับ
โยมใจร้ายมากเลยถอดรองเท้าใส่บาตรพระด้วยเหรอเนี่ย
เมื่อกี้นะที่ว่าใส่ตามที่เราชอบเนี่ยได้นะพระสโลแกนคืออยู่ง่ายกินง่ายตายยากงั้นโยมอยากใส่อะไรที่โยมมีใส่ได้หมดคนไทยก็นิยมใส่ข้าวก่อนใส่อะไรก็ได้ที่เราสะดวกมีสะดวกหาได้ที่เราชอบก็ได้
อันไหนแบบไหนไม่ควรใส่
เช่นแตงโมทั้งลูกเงี้ยตอนใส่ลงได้แต่ตอนออกเอาออกไม่ได้พระก็ไปเปรยกันว่าของที่ร้อนจัดถ้าเกิดโจ๊กถุงแรกลงในบาตรเมื่อไหร่อะความร้อนจะแผ่ทั่วบาตร
นอกจากบิณฑบาตแล้วบางทีมาถึงวัดวันพระอย่างเงี้ยอย่างผลไม้เนี่ยอันไหนควรปอกต้องปอกถวายพระอันไหนไม่ควรปอกก็ไม่ต้องปอกทุเรียนอย่างเงี้ยมาวางไว้ทั้งลูกมะพร้าวอย่างเงี้ยควรปอกก็ไม่ปอกให้พระไอ้ไม่ควรปอกเราปอกจังเช่นส้มวางใส่จานพระเจริญพุทธมนต์ครึ่งชั่วโมงลมพัดผ่านพอฉันคำแรกเท่านั้นแหละกรอบอย่างกับคะน้าหมูกรอบ
อันนี้ควรปอก เป็นไงฮะ
มีเรื่องต่อไปคือมีอาการบาตรเต็มไหมครับอยากรู้ว่าถ้าพระบาตรเต็มเราต้องทำยังไงฮะ
ตามมารยาทพระอยู่แล้วคือถ้าเกิดได้เกิน2 บาทเมื่อไหร่ต้องแบ่งปันรูปอื่นพระที่เอามาเยอะบางทีอาจจะแบ่งปันรูปอื่นที่ไม่ได้ก็ได้ที่เราเห็นไงว่าหิ้วบ้างถังบ้างลูกศิษย์บ้างก็แบ่งปันลูกศิษย์แจกจ่ายกันได้
อันนี้พูดถึงการตักบาตรเสร็จแล้วต่อไปคือเรื่องของการกรวดน้ำดีกว่าเห็นมากหลายๆคนก็กรวดแบบนึงบางคนก็กรวดแบบนึงวิธีการกรวดน้ำที่ถูกต้องคืออะไรครับ
บางคนถามว่าทำไมต้องกรวดน้ำเพราะว่าถ้าเรากรวดกาแฟเนี่ยคนตายจะนอนตายตามไม่หลับ น้ำเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ครับผมเห็นไหมเวลาพระนเรศวรมหาราชประกาศอะไรอิสรภาพอะไรต่างๆก็ใช้น้ำน้ำจะเป็นสัญลักษณ์ของความเย็นความสะอาดแล้วการไหลไปสู่ถึงที่ต่างๆอะไรอย่างนี้นะกรวดน้ำก็เพื่อที่จะให้ถึงญาติผู้ล่วงลับบางคนก็อาจจะวิเคราะห์อีกคนรุ่นใหม่ว่าแล้วจะถึงจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะเบื้องต้นมันเป็นความสบายใจก่อนที่เราได้ทำที่เราได้นึกถึงเขาคืออะไรที่ญาติโยมสบายใจแล้วพระทำให้ได้เนี่ยพระพุทธเจ้าพระองค์ก็จะอนุญาต
เขาจะมีความเชื่อแบบว่าเวลากรวดน้ำต้องแตะอันนี้คืออะไรครับไม่ทราบ
ยุคก่อนโควิดเนี่ยได้นะเนี่ยมาแตะกันอะไรเงี้ยเหมือนคอมพิวเตอร์สายแลนบุญมันจะได้ต่อมาอะไรเงี้ยแต่ยุคนี้ไม่ต้องแตะแล้วด้วย new norm new normal ชีวิตปกติใหม่ทุกวันนี้เนี่ยเราใช้ระบบบลูทูธแล้วสามารถกรวดใครกรวดมันแล้วสื่อ แล้วทำไมกรวดน้ำบางทีต้องใช้นิ้วรองจริงๆต้องใช้นิ้วรองไหม
ไม่ใช้นิ้วที่ว่าเขาใช้นิ้วรองสมัยก่อนเรามีแก้วใช่ไหมถ้าพอแก้วมันปากกว้างคนสมัยก่อนก็จะเอานิ้วมากั้นให้น้ำไหลช้าลง
แล้วจริงๆน้ำเนี่ยต้องเอาไปเทใส่ดินเลยนะ
ครับผม
ให้แม่ธรณีรับรู้แต่คนไทยเรารู้สึกไปเทใส่ดินมันเสียประโยชน์เปล่าๆนะก็เลยเทใส่ต้นไม้แล้วกัน
โยมพอรู้ไหมว่าตอนพระยะถาคือกรวดน้ำให้คนเป็นหรือคนตาย
คนตายครับ
แล้วตอนสัพพีให้คนตายหรือคนเป็น
คนตายมั้งครับ
ให้คนเป็นอันนี้แหละตอนที่กรวดน้ำเนี่ยก็นึกถึงคนที่ตายไปแล้วล่วงลับไปแล้วไง
สังเกตง่ายยะถาจะรูปเดียวนั่งหน้าสุดพอสัพพีคือทุกรูปก็น้ำเหลือเท่าไหร่ให้เทให้หมดเลยตอนนี้แล้วค่อยพนมมือรับพรอะไรประมาณนี้
ถ้าคุณได้ยินสัพพีคุณต้องเร่ง speed ละไม่ว่าเหลือเท่าไหร่ก็แล้วแต่
มันจะมีจังหวะเหมือนส้มหยุดส้มหยุด
พูดถึงยถาพระอาจารย์ครับจะต้องคีย์ให้ตรงกันด้วยนะ
บางคนเนี่ยเป็นทายกแล้วเป็นอดีตเจ้าวาดแล้วยุคนี้พระบวชใหม่ๆเยอะขอศีลนะทายกมาย่องพันเตยวิซุงวิซุงหลักกันตัวยั่วคมมาดิพระให้ศีลปานาติปา ตาลปัดนี่สั่นนี่
accent แบบนี้ในการที่ต้องแบบหวานเนื้อนี่คือยังมันเป็นสูตรยังไงสำเร็จยังไงหรอครับ
มันก็ต้องมีความเข้มขลังหน่อยอะสมมตินี่เป็นหัวแถวนะรูปนี้ต้องขัดสักเคขัดสักเคก็คือชุมนุมเทวดาเสียงก็ต้องกังวานบริโตวนเมตังสุเมตาปวดทวนต่อ ท่านจะต้องเล่นเสียงอะไรเงี้ย
รูปที่3เหรอครับ
ต้องเป็นรูปที่3ด้วย
ต้องมีลูกคอรู้ไหมแต่ว่าบางรูปไม่มีลูก
ทำยังไงทำไง
สักเคกาเมจรุเปสิริคิริกาตเต หยอกได้โยมเลยหยอกหยอกหยอก
หลวงพี่จำวัดนี้ถูกไหมฮะ
ถูกต้องฮะก็นี่ไปจำไว้จ่ายเดือนละ 1,500 นะเนี่ย
ถ้ามันประจำครับแพมผมอยากรู้ว่าถ้าเวลาเราบวชเราเลือกวัดได้ไหมครับวิธีการอยู่
สมัยก่อนเลยนะฮะพาเนนเยอะมากเลยเนี่ยนะก็ต้องมาขอวัดนะอาตมานี่ลุ้นแล้วลุ้นอีกเด็กวัดก็ไม่พาเข้าไปหาหลวงพ่อกลัวหลวงปู่เข้าไปรูปเดียวเลยไปขอมาขออยู่วัดครับมาจากไหนเนี่ยมาจากขอนแก่นครับไล่ไปวัดนั้นวัดนี้นั่งคุกเข่าอยู่ชั่วโมงหนึ่งไม่รับเลยแล้วเราก็ดูหนังจีนมาไงถ้าไม่รับข้าเป็นศิษย์ข้าจะไม่ลุกขึ้นพ่อเจ้าวาดสวนเลยแล้วแต่มึงแล้วแต่มึง สุดท้ายไม่ได้อยู่เพราะว่าพ่อเนี่ยเป็นหลานเราเป็นเหลนก็เลยรับอยู่ถ้าท่านถามประโยคนี้แต่แรกเราได้อยู่แล้วฉะนั้นประเทศไทยฮะมีเส้นควรใช้เส้น รู้อะไรไม่สู้รู้จักกันรู้จักกัน นั่นคือยุคก่อนนะตอนนี้พระเนนเหลือน้อยมากหายากมากแต่ก่อนดื้อใช่ไหมไม่ทำวัดสวดมนต์ไล่ออกสอบตกติดกัน2 ปีไม่บาลีไล่ออกทุกวันนี้สอบตกไม่เป็นไรคนเรามันตกกันได้ สรุปแล้วก็ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ
ชอบวัดไหนก็คือเลือกได้ตามที่ใจโยมแหละมีพระพี่เลี้ยงมีคนรู้จักก็มาได้
ถ้าจะเลือกก็มี5ประเภทอีกก็จะมีวัดสนุกวัดเสกวัดสร้างวัดสอนวัดสงบวัดสนุกก็จะมีป้ายติดหน้าวัดเนี่ยต่ายอรทัยติด Facebook ไผ่พงศธรติดวัดแอปที่ดีพรอภัยพงศ์ติดอะไร ติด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  มีงานบ่อยนี่วัดสนุก2วัดสอนเช่นโยมใกล้ๆหน้าวิหารหลวงพ่อเรือเนี่ยคนโกรธคือคนที่อดทนไม่มากพอถ้าไปวัดสวนแก้วหลวงพ่อพยอมก็มาเลยโกรธคือโง่โมโหคือบ้าไม่โกรธดีกว่าจะได้ไม่บ้าไม่โง่ต่อไปก็วัดเสกวัดเสกเคยเห็นไหมสายสิญจน์ระโยงระยางแล้วสวดต้องครั้งนะ
ผมว่ามีคอนเสิร์ตโลโซ
ถ้าวัดเสกโลโซเนี่ยต้อง14 ครั้งแล้วโยมส่วนมากจะถีบจักรยานสีแดงมาทำบุญบางคนเอ๊ะทำไมมาวัดก็บอกใจสั่งมาเหมือนมีเพื่อนสะกิด
วัดเสกใช่ไหมพระวัดเนี้ยไม่สนใจที่จะฉันอะไรไม่ต้องห่วงฉัน
พระก็เลยหลังๆไม่ค่อยชอบพี่เสกต้องบอกพี่เสกเลยแต่เสกโลโซพระเนนให้อภัยแต่ปามี่เนี่ยพระไม่ให้อภัยเลยนะปามี่ร้องไม่ได้ไงพรุ่งนี้ไม่มีฉัน
แต่หนุ่มกะลาก็บอกว่า
เฮ้ย ผมนึกว่าหมดที่ปามี่แล้วนะมีหนุ่มกะลาอีกเหรอ
หนุ่มกะลาเนี่ยโอ้ยพระเนี่ยสบาย
เพราะอะไร
ปล่อยมือฉันปล่อยมือฉัน
มันจะลำบากนะพระปล่อยมือฉันเนี่ย วัดที่สี่ก็คือวัดสร้างพระองค์ใหญ่ๆอะไรเงี้ยเอ๊ะทำไมต้องสร้างองค์ใหญ่ๆคนจิตใจยิ่งใหญ่สร้างสิ่งยิ่งใหญ่ฮะคนจิตใจปราณีตสร้างสิ่งปราณีตแล้วสิ่งที่ยิ่งใหญ่ปราณีตศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็จะสามารถเลี้ยงที่นั่นได้พระปฐมเจดีย์เนี่ยเลี้ยงทั้งนครปฐมเลยพอสร้างสิ่งยิ่งใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุของพระโมคคัลลานะมีปาฏิหาริย์รู้สมัครตั้งพันคนรับแค่2คนได้ซะงั้นได้ซะงั้นปาฏิหาริย์สุดท้ายก็วัดสงบก็นัตถิสันติปรังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีวัดสายหลวงพ่อชาหลวงปู่มั่นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าถ้าสองสายเนี่ยพระมี2วัดวัดบ้านกับวัดป่าวัดป่าก็ลักษณะเด่นก็พูดน้อยฉันน้อยจำวัดน้อยปฏิบัติเยอะๆเนี่ยถ้าวัดบ้านก็ตรงกันข้ามพูดมากฉันมากจำวัดมากปฏิบัตินิดปฏิบัตินิด
ผมถามอย่างหนึ่งว่าทำไมเวลาเราไปบวชเงี้ยครับเขาจะต้องเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อทางธรรมใหม่
เขาเรียกว่าบาลีเนมฮะฉายาพระเขาเรียกว่าเป็นนามสกุลพระคือส่วนมากฉายาพระจะลงสระโอตาลปุตโตรัตนวังโสชอบกินแตงโมชอบทานส้มโอ
เป็นภาษาบาลี
สองอันหลังไม่เกี่ยวฮะสระโอมีไหมก็พระอาจารย์ศรีพยัคฆ์สิริวินยูพระอาจารย์ชายาชินธรรมมันยูชอบลิเวอร์พูลชอบแมนยูอะไรเงี้ย อย่างอาตมาเนี่ยเกิดวันศุกร์เขาก็จะดูว่ามีตัวไหนเป็นกาลกินีไหมคุณเกิดวันอะไรอย่างอาตมาเนี่ยบอกหลวงพ่อครับผมขออนุญาตตั้งเองครับตาละปุตโตเอาไม่ดูเหรอตัวไหนเป็นกาลกินีมันแปลว่าอะไรตาละปุตโตลูกของต้นตาลตาละปุตโตแปลว่าลูกของยายตาลเอาชื่อแม่มาตั้งฉายาแล้วผมเชื่อว่าชื่อแม่คงไม่เป็นกาลกินีกับผมหรอกครับ
ผมมีอีกสักหนึ่งคำถามแล้วกันครับผมอยากรู้มากเลยครับว่าลูกนิมิตเนี่ยจริงๆแล้วเพื่ออะไรและคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก่อนจะต่อคำถามโยม โยงกลับไปที่วัดสนุกก่อนเลยพิธีกรจะเยอะโฆษกงานวัดอ่ะเชิญปิดทองฝังลูกนิมิตดอกไม้ธูปเทียนทองตามกำลังศรัทธาลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นปิ้งดิ้งดึงดึงดึงมาปิดทองฝังลูกนิมิตกันนะโยมลูกชิ้นปิ้งดิ้งดึงดึงดึงลูกนิมิตของเราก็เด้งดึงดึงนะ มาขายใกล้เหลือเกินเนี่ยนิมิตแปลว่าเขตแดนเป็นหลักว่าเนี่ยจากนี้เป็นโบสถ์นะมาตรงนี้นะตรงนี้นะเนี่ยลูกนิมิตคืออะไรครับ
ในเขตโบสถ์พัทธสีมาเนี่ยจะมีเขตสังเกตจะมี9ลูกนะแต่ว่าลูกที่เป็นเอกจะอยู่ตรงกลางโบสถ์จำนวนที่เหลือก็จะอยู่ตามรอบโบสถ์เสมาใช่ไหมครอบว่าตามจุดต่างๆแต่ลูกที่9อยู่กลางโบสถ์ฝังลูกนิมิตเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่าต้องมีต่อ
การก่อสร้าง
เพราะเกิดฝังแล้วก็คือจบไงจนกว่าโบสถ์จะพังเขาจึงเป็นงานที่ยิ่งใหญ่หน่อย
งั้นผมขออนุญาตถามแล้วกันครับพอดีว่าแฟนเป็นคนชอบถวายสังฆทานบางทีเวลาเราถวายสังฆทานนะครับถวายอะไรเลยก็ได้ใช่ไหมครับจัดเองก็ได้
เจริญพรสังฆะนี่แปลว่าสงฆ์หรือหมู่คณะทานะคือการให้หรือการถวายสังฆทานคือการถวายโดยไม่จำเพาะเจาะจงคนชอบคำว่าสังฆทานคือต้องเป็นถังต้องมีสบู่แล้วเอาสบู่ใกล้ขวดน้ำด้วย
เป็นไงครับ
โอ้โหเหม็นดิครับผม จริงๆสังฆทานคือคุณจะอะไรมาก็ได้ดอกไม้ก็เป็นสังฆทานได้
ภาษาพระเรียกว่าวัตถุทานมาถวายสังฆทานคือไม่เจาะจง2บางที่ถวายเป็นกลางก็มีนะบางที่ก็มีลงทานไงการใส่บาตรก็เป็นสังฆทานนะคือไม่ใส่เจาะจง
แสดงว่าจริงๆแล้วการถวายสังฆทานไม่จำเป็นว่าคุณต้องใส่ถังมานะคุณจะมาเป็นเซตของคุณก็ได้เป็นถุงก็ได้เป็น
เลือกของดีๆให้ท่านหน่อยทำไมเวลาถวายต้องเอาวางบนผ้าด้วยครับ
ถ้าเป็นผู้หญิงป้องกันการช็อตคือพระเจ้าให้ห่างมากที่สุดแล้วแยกกันนิดนึงประเคนคือของที่ยกได้ข้าวน้ำอะไรเงี้ยถวายคือของที่ยกไม่ได้ถวายที่ดินเงี้ย
สมมติอาหารเป็น 10-20 อย่างเต็มโต๊ะใช่ไหมบางที่เขาแค่จับโต๊ะเลยแค่ประเคนให้รับรู้ว่าโยมถวายแล้วเนี่ยโยมประเคนแล้วนะ
ถามเรื่องหนึ่งได้ไหมครับคือพระเนี่ยเวลาฉันเนี่ยนะครับเขาห้ามฉันเกินเที่ยงอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาอะไรไหมครับถ้าเกิดเรามาทานตอน 11 โมง 59 นาทีอะไรเงี้ยครับ
ก่อนเที่ยงกี่นาทีก็ได้1นาทีก็ได้นั่งบัลลังก์เดียวฉันไปเลยเที่ยงไปได้เล็กน้อยถ้าตีก็15นาทีอย่าเลยถึงขั้น5 โมงเย็น
พระฉันเย็นได้ก็ต่อเมื่อ 1 ไม่สบาย 2 เดินทางไกลบางทีเราไปกับคนกลุ่มอื่นที่เขาก็เอาคนกลุ่มใหญ่เป็นเกณฑ์ 3 ก็คือทำงานหนักปีน้ำท่วมปี 54 ที่เราเห็นภาพที่อยุธยาเนี่ยพระช่วยกันกั้นน้ำเจ้าพระยาไม่ให้เข้าวัดไง 3 ประเด็นที่หลักๆที่สามารถฉันได้
งั้นเรามาถวายเพลกันดีกว่า
นี่เวลาประเคนแล้วเราต้องปล่อยมือนะแต่ถ้าเราจับปุ๊บเราก็ประเคนใหม่ส่วนมากโยมประเคนแล้วโยมชอบดึงกลับโยมจะจัดให้จริงๆมันเป็นการดึงคืนนะ
งั้นสุดท้ายครับอยากฝากถึงคนดูเสือร้องไห้ครับน้องๆที่ดูออนไลน์เดี๋ยวนี้บางทีห่างวัดเนาะ
เจริญพรนะฝากถึงคนรุ่นใหม่นะที่อาจจะห่างวัดห่างวาตอนนี้เราอาจจะมีกระแสที่ว่าลงทานออนไลน์ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีหรือว่าสังฆทานออนไลน์แล้วก็มีวิดีโอคอลรับพรอะไรต่างๆบางคนก็อาจจะถามว่าได้หรือไม่ได้จริงๆถ้าเจตนาเราดีนี่ได้อยู่แล้วถึงยุคใหม่มีเทคโนโลยีอย่างไรจะห่างไกลอย่างไรสุดท้ายเราจะไม่ได้ห่างกันเพราะว่าเทคโนโลยีก็สามารถนำเราเข้าสู่วัดวาอารามได้โดยที่บางทีตัวเรายังไม่ได้มาเราสามารถที่จะทำบุญไปถึงที่จังหวัดต่างๆได้ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์กับการที่เราจะได้ศึกษาธรรมะเพราะตอนนี้คุณสามารถค้นหาอะไรที่เป็นเนื้อแท้จริงๆได้จากเว็บไซต์
แล้วใน YouTube นี่พอจะมีสักช่องไหมครับพระอาจารย์ที่เกี่ยวกับธรรมะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เสียงสวรรค์เสียงสวรรค์ นำเสนอชื่อช่องเต็มๆแล้วพระมหาสมปองตาละปุตโต Channel ตอนนี้อยากจะบอกว่ายอดนั้นยังไม่ถึง200เลยนะฮะ มันช่องต่างๆบางทีไปตัดเอามุกมารวมกันเรา5สอสนุกสาระสงบสติสำนึกบางทีมีแต่สนุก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 อย่างเดียวเลยเราก็เลยอยากจะเรียงข้อมูลให้มันครบทุกอารมณ์ เราก็เลยมีช่องพระมหาสมปองตาละปุตโตอย่าลืมกดสับต้นตะไคร้สั่นระฆังกระดิ่งมันเล็กไปฮะขอระฆังดีกว่าสั่นกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยจะได้ไม่พลาดชมพระมหาสมปองตาละปุตโต Channel
เราไม่ได้กรวดน้ำด้วยกันมานานมากเลยนะ
อย่าลืมยะถาให้พีสพีให้คนยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง
อายุวันโนสุขัง พระลัง
วันนี้ก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ถ้าเกิดพวกเราพูดอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยวันนี้มีเจตนาดีที่อยากจะมากัน
ขอบคุณทางหัวปลาช่องนนบีด้วยนะครับ
ซีครับแพม
ขอบคุณมากครับที่เอื้อเฟื้ออาหารในวันนี้นำมาถวายท่านวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับให้หลวงพี่ฉัน
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ม้าเร็วยังแพ้ลาเพราะลาไปก่อนลาไปก่อน
เสือร้องไห้ไปตรงไหนนะครับก็ต้องไปกินตรงนั้นนะครับวันนี้นะครับลูกวัดหนึ่งคนแนะนำบอกว่ามีก๋วยเตี๋ยวมีฉายาว่าอะไรครับเนี่ย
เนนเหมาตรงตัวเลยครับเนนมาเหมาไปหมด
จริงๆชื่อของเขาอะชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านริมคลองเริ่มต้นที่15 บาทครับพิเศษ30 บาทเป็นก๋วยเตี๋ยวหมู
สนใจตรงนี้มากเลยพี่ระวังพริกป่นเผ็ดมาก
เฮ้ยคือข้างร้านเนี่ยติดกับคลองเลยผมไปดูมาละที่เนี่ยจะมีลูกชิ้นแล้วก็มีหมูสดน่าทานอยู่และตอนนี้มาแล้วครับนี่
แล้วจะบอกว่าดูจากตาเปล่าหมูชิ้นใหญ่มากเลย
ของพี่โค้ดเนี่ยพิเศษ30นะครับแต่ว่าของผมเนี่ยชามละ15อันนี้เป็นมาตรฐานของร้านนี้ 15 บาทแถวบ้านผมเนี่ยคือได้ลูกชิ้นลูกเดียวนะ
คือ 15 บาท
และทางร้านก็มี option เสริมนะครับนี่เรียกว่าเรือกรอบนะครับมันคือกากหมูนั่นแหละ
1หมูเนี่ยไม่เหนียวไม่ใช่หมูเด้งนะหมูแบบหมักมาแล้วแบบเนื้อมันเคี้ยวแล้วมันขาดง่ายๆลูกชิ้นก็โอเค แต่ทีเด็ดเลยเนี่ยน่าจะเป็นที่น้ำซุปเผ็ดแต่ไม่เผ็ดเกินไป
ได้เวลาชิมครับ หมูอร่อยครับนุ่มแล้วก็รสชาติของการปรุงมาเรียกว่ากลมกล่อม
เดี๋ยวให้ดูหมูตุ๋นเขานะอันนี้คือเอาตะเกียบฉีกธรรมดาเลยนะมันเป็นชิ้นๆเร็วๆเลย ลองชิม ที่นี่เขาขายแยกด้วย30 บาทถ้าใครมาที่วัดสร้อยทองนะครับลองถามลูกศิษย์ในวัดก็ได้ก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านริมคลองอยู่ตรงไหนหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเนเหมา
โทษนะครับเคยมีเณรมานั่งทานเยอะๆอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ก็เมื่อกี้ก็เต็มร้านหมดแล้วค่ะจะเป็นช่วงเวลา 10:30 ถึงเที่ยงเพราะที่นี่จะปิดแค่เที่ยงสำหรับพระเณร
ครับผม
ตัวน้ำซุปมันมีเหมือนมันมีเคล็ดลับอ่ะมีเคล็ดลับอะไรบ้างฮะ
ค่ะ ก็วัตถุดิบคืนนี้ค่ะของคลองเราเนี่ยค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือข้นๆคือน้ำ
คลองเนี่ยค่ะอยากให้ข้นมากก็เอาไม้กวนแล้วก็ตักขึ้นมา
นี่คือเคล็ดลับนะครับของเฮ้ย ผมให้เลยว่าแบบอร่อยคุณมาคุณต้องกินหมูตุ๋นหมูสดอร่อย
ถ้าจะติดต่อเข้าทางเว็บก็เข้าก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านริมคลองนะคะทาง Facebook เวลาเปิดปิดที่ร้านจะมีบอกถ้าเวลาหยุดคือจะลง Facebook ถ้าไม่มีอะไรลงคือมาได้ตลอดค่ะ
และอย่านะครับมาช่วงใกล้เที่ยงเพราะว่าพระเณรทานนะครับอย่ามาช่วงเที่ยงเนาะอร่อยจนลืมจ่ายตังค์เลยครับ
ก็เราบอกแล้วเราคือ
มิจฉาชีพนะครับ YouTube
มิจฉาชีพครับยูทูบเบอร์ค่าเสียหายเท่าไหร่
คนละ2จาน3จานนะ
เราสั่งเนื้อตุ๋นแยกมาด้วยเนื้อสดแยกมาด้วยอีกห่นึ่ง
ใช